กระทรวงพาณิชย์จีนระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การค้าระหว่างจีนและกลุ่มประเทศนอร์ดิกส์ทั้ง ห้า มีมูลค่า ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี อัตราการเติบโตนี้สูงกว่าการเติบโตโดยรวมของการค้าระหว่างจีนและสหภาพยุโรปอย่างมีนัยสำคัญ ข้อมูลจากกรมศุลกากรแสดงให้เห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การค้าระหว่างจีนกับสหภาพยุโรปเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงสิงหาคมของปีนี้ การค้าระหว่างจีนกับกลุ่มประเทศนอร์ดิกส์ทั้ง ห้า มีมูลค่า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งเป็นอัตราเติบโตที่มากกว่าการค้าระหว่างจีนและสหภาพยุโรปในช่วงเวลาเดียวกันถึง สอง เท่า จนถึงปัจจุบัน การลงทุนโดยตรงสะสมของกลุ่มประเทศนอร์ดิกส์ในจีน มีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่ง และต่อเนื่องในตลาดจีน หวังอยู่เผิงรองอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงพาณิชย์จีนเปิดเผยว่า
其中，瑞典、丹麦对华投资额均超过五十亿美元，
การลงทุนของสวีเดนและเดนมาร์กในจีน
位居欧洲国家的前列。
มีมูลค่าสูงกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นสองประเทศที่มีการลงทุนสูงสุดในยุโรป บริษัทในกลุ่มประเทศนอร์ดิกส่วนใหญ่ มีมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มทางเศรษฐกิจของจีน และยังคงให้ความสนใจในศักยภาพของตลาดจีนอย่างต่อเนื่อง